โอ้โหฮะดูบีโกเนียใบสวยงามมากๆเลยฮะเนี่ย ดูฮะ ไม้สวยๆที่ร้านคุณโน้ตฮะเนี่ย นี่ วันนี้มีมาสองกระถางฮะนี่ สวยๆเลย อันนี้ลายเหมือนบิดๆเหมือนก้นหอยนะสวยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาที่ ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะวันอังคารเราก็มีตลาดนัดต้นไม้กันด้วยน้าเล็กพามาชมไม้สวยๆที่ร้านคุณโน้ตฮะมีเยอะแยะเลย แต่ว่าเรามาสะดุดตาที่ตรงนี้แหละฮะนะ นี่ความสวยงามของไม้โชว์ใบของเรา เนี่ยอันนี้ก็คือบีโกเนียฮะ แต่อย่าถามว่าเป็นบีโกเนียสายพันธุ์อะไรชื่ออะไร แม่ค้าก็ยังงงนะ แม่ค้าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามัน มีเยอะมีหลากหลายสายพันธุ์ฮะนะหน้าตาคล้ายๆกันฮะเนี่ย เนี่ยมาดูความงามของต้นแรกฮะ ใบ ลายสีเขียวใช่ไหมมีสีขาวมีสีน้ำตาลชมพูอมม่วงอะไรเงี้ยอือและขอบใบฮะดูขอบใบหยักสวยงามเลยฮะเนี่ย นี่แหละฮะ ไม้สวยๆตั้งโชว์บนโต๊ะเนี่ย หรือว่าแขวนโชว์ก็สวยงามนะเนี่ย เรามาดูก้านเขาดิ ดูฮะก้านเป็นขนฮะเป็นขนเนี่ย แตกยอดสวยๆเลย อันนี้ กระถางละสามร้อยนะใครสนใจก็ ทักมาฮะ มาที่ ร้านคุณโน้ตเลยฮะนะ ก็ส่งออนไลน์เหมือนกันนะใครสนใจก็ ทักได้เลย ก็เป็นไม้ที่ชำ ถือว่าถ้าคนชำเป็นก็ชำง่ายนะฮะนะก็มีการ ตัดชำยอดนะแล้วก็ชำใบ เดี๋ยวน้าเล็กขอใบแก่ๆเข้าหนึ่งใบนะ ใบที่แบบมันจะเกษียณอายุแล้ว นะเอาไป ชำดูทดลองฮะทดลอง นะ นี่อีกต้นหนึ่งดูฮะเนี่ย ใบครับใบสวยงามอันนี้เป็นใบเรียวสวยแล้วก็เนี่ยตรงกลางมันจะบิดนะเป็นเหมือนก้นหอย เออก็สวยแปลกเหมือนกันนะฮะนะ ขอบใบสีน้ำตาล ใบจะเหมือนมีหนามนะ เนี่ยมีหนามขนๆแต่ไม่ได้ไม่ได้แข็งนะฮะนะ นี่แหละวันนี้ก็พามาชมไม้สวยไม้แปลกนะที่ร้านคุณโน๊ต ตระกูลบีโกเนียฮะนะ เนี่ยดูลำลำก้านลำต้นของเขาเนี่ย โหมันเป็นสีแดงเป็นขนฮะสวยงามเลยฮะเนี่ย นี่ฮะ ดูฮะ สวยจริงๆฮะ กระถางละสามร้อยนะฮะนี่ดูด้านหลังใบก็สวยฮะเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูก้านใบดูเนี่ย ความงามความด่างของเขา เดี๋ยวดูหลังใบนี้บ้าง อืมนี่ฮะ กระดูกแดงนะสวยงามฮะ นี่แหละไม้สวยๆร้านคุณโน้ตให้คาเซ็ตใครที่สนใจก็ ลองแวะมาชมกันนะหรือว่า สั่งซื้อทางออนไลน์เขาก็ขายนะฮะร้านนี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตตินัย Channel สวัสดีครับ